เชิญครับ ยังเดินไม่ได้ แต่ ขับรถได้แล้วครับผมดีใจครับผมคุณชุมครับผม โห start engine เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขับรถไปไหนครับคุณชุมโอ้ โห เก่งจังเลย โอ้ระวังตกนะระวังตกนะ โอ้โหถอยหลัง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  ถอยหลังถอยหลังโอ้โหโอ้โห ไม่ยอมเดินนะ แต่ขี่ขี่รถ ถอยหลังได้ด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตื้อตื้อตื้อกำลังจอดรถนะครับตื้อตื้อตื้อถึงคอนโดมิเนียมแล้วนะครับเชื่อมกับปู <laughs> ครับพรชุมครับ สวัสดีครับชุง ชุงครับสวัสดีครับ ไปไหนครับ ชุง ไปไหนครับชุง ถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อไหร่จะเดินน่ะชุง นะ ค่อยๆเดินแล้วกันเนาะก่อนที่จะขับรถนะจริงๆแล้วว่า คุณ ผิด <laughs> ผิดวิธีไม่เป็นไร ขับรถก่อนก็ได้ครับชุง แก happy ชุง bye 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 ชุง bye bye โอ้โหมีเพลงมีโชว์ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห bye bye ครับ <laughs> ตกใจ